นี่เรามาเกาะล้านนะครับร้านกาแฟร้านอาหารนะครับ น่านั่งครับ เดี๋ยวเข้าไป นั่งกินโรตีกับกาแฟอร่อยๆนะครับ ชื่อว่า Seafood camp นะครับ ใช่ไหม by บ้านเกาะช้างนะครับนี่ นะครับ เมนูนะครับ บรรยากาศน่านั่งครับ สิบโมงยี่สิบเก้าก็เปิดแล้วนะครับ ต้องเดินข้ามน้ำเข้าไปครับ น่ารับประทาน บรรยากาศภายในร้านครับ ก็ ลองมากินอันนี้กันดูครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ โรตีครับ เขาจัดมาในจานสวยเลยครับมีนมข้นหวาน ให้เหยาะ เออให้ให้ให้กินด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ โอเค ชิมดูนะครับ จิ้มลงไปอย่างเงี้ย อืม อืม อร่อยครับ อืม กินได้ครับ กินได้นะอร่อย อืม อืม เมื่อกี้เล่นมุกครับจริงๆแล้วอันเนี้ยคือ ดูครับมีมีบอกไม่มีคือเอสเปรสโซ่เย็นส่วนอันเนี้ยคือ เป็นโอเลี้ยง <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวนะอันเนี้ย สีดำๆอย่างเงี้ย อเมริกาโน่เย็น อเมริกาอเมริกาโน่เย็นเนี่ยจริงๆก็คือ คล้ายๆกับที่ผมกินเนี่ยแหละก็คือเอสเปรสโซ่ ร้อนแต่ว่าคนอเมริกาเขากินเข้มข้นแบบอิตาลีไม่ได้เขาเลยทำเป็นอเมริกาโน่แต่ต้องเป็นอเมริกาโน่ร้อนแต่ คนไทยก็ชอบกินเย็นไงก็เลยกลายเป็นอเมริกาโน่เย็นอย่าเชื่อมากนะครับอาจจะถูกส่วนอันเนี้ย คือ ชาไทย ลาดอันนี้ลา อันนี้คือลาเต้นะครับ ลาเต้เย็นนะครับ รสชาติก็อ่ะเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญชิมนะครับแต่เราจะไม่เปิดเผยหน้าตานะครับ ว่าอร่อยไหมนะครับ อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับผู้เชี่ยวชาญบอกอร่อย แล้วก็เหมือนเดิมครับ เป็น โรตีมัตตบะนะครับเออโรตีเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ อืมน่า น่า น่ากินมากเลยครับ อืม อืมอร่อยจริงต้องจิ้มนมเยอะๆ เดี๋ยวชิ้นเล็กๆนะ อืม มันหอมอ่ะ ลงไปนิดนึง อร่อย เยี่ยมครับใครมามาลองชิมดูให้ได้เลยนะครับร้านชื่อไอ้นี่ห่อซ่อมร้านชื่อนี้นะครับ Seafood camp เอ๊ะใช่หรือเปล่า Seafood camp นะครับ by บ้านเจ้าบ้านชาวเกาะนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกิน episode นี้ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปขึ้นเรือกลับแล้วครับ